ที่เราจะเปลี่ยนก็แค่ตัวข้อความนะ ตรงนี้ผมเปลี่ยนข้อความ text ก่อนเลยนะ server connection setting แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ เปลี่ยนชื่อ control เนาะแล้วก็เปลี่ยนพวกข้อความที่ เรา copy มาเนี่ยมันเป็นของ LINE เราเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับ connection string ที่ใช้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล PostgreSQL เนาะ อย่างตัวนี้ เป็น enable เนี่ย ผมตั้งชื่อเป็น enable connection แล้วกันนะ enable connection switch คือเราสามารถที่จะ เปิดปิดได้นะว่าจะให้ทำงานกับฐานข้อมูลหรือไม่อย่างไรเนาะถ้ามีการปิดไว้คือ ไม่ต้องมีการบันทึกนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ อย่างเช่น ฐานข้อมูลเราเป็นออนไลน์เนาะแล้วเราไม่มี Wi-Fi เราไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็มาปิดสวิตช์ตรงนี้เพื่อให้โปรแกรมสามารถทำงานได้นั่นเองนะ ก็ตั้งชื่อตามนี้นะครับ enable connection switch Control ตัวอื่นนี่ เดี๋ยวแนะนำให้ เดี๋ยวผมจะ ดูจากต้นฉบับเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี port database server username password เนาะ เริ่มจาก 2 อันก่อนนะ port database ตัวนี้เป็น port นะครับ ผมจะ พิมพ์ไว้ก่อนเลยนะ ตัวที่ 2 database label 2 อันนี้ ตัวนี้เป็น username ใช่ไหม server ต้องมี server อันหนึ่งด้วยเดี๋ยวนะ server นะครับ ตรงนี้ก็มีเพิ่มเข้ามา อันหนึ่งเนาะ server username password ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ copy มาอันหนึ่ง label ใช้เป็น server เนาะตรงนี้วางตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น server เป็นชื่อ server เนาะ ตรงนี้ก็เป็น username นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น password ผมเปลี่ยนตัว ข้อความบน label เพื่อให้เราจะได้ไม่ต้องสับหน้าต่างไปมานะว่า text box นี้มันควรจะเป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนชื่อ control เลยนะครับตรงนี้ เป็น port text box นะครับ Port text box ข้อความ hint ก็เป็น port นะครับ ต่อไป database text box เปลี่ยนชื่อเสร็จก็มาเปลี่ยน hint